สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูขนุนของเรานะคะ
ต้นขนุนของเรานะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่เติบโตมาพร้อมบ้านของเรานะ เพาะจากเมล็ด ดูลำต้นของน้องก่อนก็ใหญ่นะ ทำท่าว่าจะออกลูกมาปี2ปีแล้ว และปีนี้น้องก็ได้ออกลูกจริงๆด้วยนะคะ เราทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจเพราะว่า ขนุนนี้มันมีประวัติศาสตร์เนาะ ก็คือว่า ได้เมล็ดมาจากพี่หลังจากที่เขาเอามาให้ทานเนาะ มันเป็น ลูกใหญ่ๆหน่อยอะสีเหลืองๆเนื้อมันสีเหลืองๆส้มๆอะค่ะ แล้วก็กินเสร็จแล้วเรามาดูเม็ดมันปรากฏมันมีราก ก็เลยเอาลองมาเพาะดูเนาะ ตอนนั้นได้บ้านได้ซื้อที่ดินตรงนี้ใหม่ๆ แล้วก็ทำสวนครัว ก็เลยเอาเม็ดขนุนลงมา ลองเพาะดูปรากฏว่า น้องงอกแล้วก็ขยับขยายมาเรื่อยๆจนได้ที่อยู่ให้น้องอยู่ตรงมุมนี้ของบ้านนะคะ แล้วน้องก็เติบโตเราก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตของน้องในแต่ละปี แต่ละปีเนาะเราดูว่ากี่ปีนะน้องจะให้ผลผลิต แล้วตอนนี้เราก็แน่ใจแล้วว่านี่คือ ดอกของมันแล้วก็เป็นผลละเรียบร้อย ก็รอดูความสำเร็จว่าจะให้เราได้กินลูกจริงๆไหมนะคะ เราติดตามนะ นี่นะคะ สูงทีเดียว ดีใจจัง ต้นขนุนของเรา จะให้ผลผลิตแล้ว มีดอกอีกอยู่
ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ช่องของเรา ฝากกดติดตามให้น้องขนุนของเราด้วยนะคะ